นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะของเราก็คือ ไปรับผู้บาดเจ็บ ดูคนขับรถ
นี่นะฝนจะตกแล้ว
โอเค เรามาผิดทาง
ผิดทาง ผิดที่คนโน้นครับไม่ฟังผมเอง เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับ
โอเค ต้อง
ทำใจ
20 โลไปกลับ
ดูสิพาลงปราบเรดิโอ
โอเคเลย
แฉประจาน
มาผิดทาง
แฉประจานคนขับรถครับขี่รถมาผิดทาง
โดยเฉพาะลงเพราะว่ามันติดถนนเหมือนกัน ไปกันต่อ เพราะว่ามันติดถนนเหมือนกัน ส่งเคสเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยโรงพยาบาลพริ้น ไปกันต่อถ้ามีเหตุนะคะบ๊ายบาย กับมูลนิธิกัน มูลนิธิไหนคะ
สว่างจิตศรีสะเกษครับยินดีให้บริการ
อย่าหลงทางอีกนะคะ พ่อขอร้องคนนี้
เชื่อใครไม่เชื่อเชื่อโอ้โหคนนอกไม่เชื่อบัดดี้ไง
ไปค่ะไปนอนกัน บ๊ายบายบ๊ายบายดิ เด้ง
ไป